สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 เดือนตุลาคมปี 2568 เราจะมาในคลิปหัวข้อแรนดอมที่ว่า คุณเป็นอย่างไรชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ในสายตาของคนรักเก่าและมือที่สามส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe และแชร์ลัคนาราศีที่โดดเด่น รักสามเศร้าเราหลาย ๆ คน วีนัสราศีพฤษภราศีตุล Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Aries ราศีเมษธาตุไฟอควาเรียสราศีกุมธาตุลม แคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดิน Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Moon ราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี 11 16 15 10 13 23 1 และ 14 นะคะ ไม่ใช่ไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน ดวงพลังงานรวมไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ เรามาดูก่อนว่า พวกเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เป็นภาพรวมนะคะว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ไม่ว่าเขาจะส่องจะสืบนะผ่านช่องทางโซเชียลเขาคิดอย่างไรกับการใช้ชีวิตของคุณนะคะ เป็นภาพรวมเนาะดูผิวเผินนะคะ ดูจากโซเชียลนะ พลังงานของคุณที่เขาสองคนมอง ห้าคาถา คุณไปทะเลาะมีปากมีเสียงนะทะเลาะวิวาทหรือว่ามีผู้คนมากมาย ที่เขาอิจฉาคุณไม่ชื่นชอบในตัวของคุณนะคะไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคุณถูกขัดขวาง เหมือนถูกเจ้ากรรมนายเวรนะคอยขัดขวาง ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเหมือนมีศัตรูคู่แข่งเยอะนะคะแต่ของคุณก็บ่ยั่นนะคะ ตัวของคุณนั้นเดินหน้าลุยต่อและมีสภาวะของความเก่งนะคะมีความรู้มีความสามารถ มีความทะเยอทะยาน พุ่งมุ่งตรงไปข้างหน้า มีเป้าหมายในชีวิตนะคะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความมั่นอกมั่นใจ เก่งแล้วก็ฉลาดมีสภาวะของความเป็นผู้นำนะคะเป็นสาวสังคมเป็นหนุ่มสังคมนะดูดีมีเสน่ห์มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จดูเป็นคนแรงนะดูเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะแยะมากมายนะอาจจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะหรือว่ามีปัญหาในชีวิตแต่คุณก็เป็นคนที่แบกรับภาระปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เพราะคุณเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงาม เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ที่ไม่กลัวพลังงานของศัตรูหมู่มารทั้งหมดทั้งมวล คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถนะคะคำพูดคำจาของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระนะชอบ อาจจะทำงานเกี่ยวกับอาชีพที่อิสระนะคะ แล้วก็ไม่ขึ้นตรงอยู่กับใคร หรือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในเรื่องของโซเชียลเทคโนโลยี หรือว่าเป็นคนที่ร้องรำทำเพลงเป็นดารานักร้องนักแสดง เป็นคนที่ทำอาชีพการงานที่เป็นธุรกิจการงานของตัวเอง แต่ก็ยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะชอบช่วยเหลือชอบทำบุญนะมีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนต่อสังคม ผู้คนเข้าหาผู้คนรักใคร่คุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้หาเงินเก่งนะมีรายได้หลายช่องทางนะก็มองว่าตัวของคุณนั้นแม้จะมีอุปสรรคปัญหาในชีวิต แม้จะมีผู้คนไม่ชื่นชอบไม่ชื่นชม ในความรู้ความสามารถความเก่งของคุณแต่คุณก็ยังไม่กลัวนะคุณเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเอง เป็นคนแรงเป็นคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิต เป็นคนที่แบกรับภาระปัญหาเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆในอาชีพการงาน แถมยังเป็นคนรักความสันโดษรักความถูกต้อง รักคุณธรรมนะชอบเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมอีกนะเป็นคนที่มีความคำพูดคำจาที่ ดื้อเอาแต่ใจนะคะเป็นคนที่ดื้อนิสัยเอาแต่ใจมีนิสัยของความเป็นเด็กนะคะแล้วก็กล้าพูดกล้าทำผู้คนเกรงอกเกรงใจคุณนะคะ The Fool เป็นพลังงานของคนที่เป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหรือว่าชอบเดินทางไกลไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวนะคะแล้วก็มีชีวิตที่อิสระเสรีมีอาชีพการงานที่อิสระเสรีนะเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือชอบทำบุญใจบุญสุนทานนะเป็นคนรวยเป็นคนสวยเป็นคนเก่งเป็นคนที่แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์มีชื่อเสียงในสังคม ผู้คนรู้จักคุณเยอะแยะมากมายนะนี่คือพลังงานคุณในสายตาของคนรักของคุณและมือที่สาม เรามาดูก่อนว่า ชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงสนใจชีวิตของคุณนะคะมาส่องชีวิตของเขาให้นิดหนึ่งนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ ของคนรักของคุณกับมือที่สามมันเป็นยังไงทำไมเขาถึงมาสนใจชีวิตของคุณนะ ขอดูชีวิตของพวกเขาเป็นยังไง ชีวิตของเขาสองคน มีใครโสดคะ มีพลังงานของใครที่แบบพยายามโสดนะคะ พยายามใช้ชีวิตโสด หรือว่าอาจจะโสด หรือว่าอาจจะเหมือนกับแยกกันอยู่อะนะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไปอะไรเงี้ย ซึ่งมีความที่แบบเหมือนชัดเจนเด็ดขาดว่าจะนะเดินเป้าหมายนะ หรือว่าจะเดินหน้าไปสู่อนาคตข้างหน้า แม้นะตัวของใครคนใดคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์หลาย ๆ ความสัมพันธ์เข้ามา มีตัวเลือกนะ มีคนเข้ามาให้เขาเลือกคบเลือกคุยเลือกสานสัมพันธ์เยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่มีใครที่ถูกอกถูกใจเขาเลย เขาจึงต้องใช้ชีวิตนะคะ โดดเดี่ยวลำพังนะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมนะ อยู่กับญาติพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็นะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขให้มีเป้าหมายเนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีคนเข้ามาสนใจเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะเป็นทั้งคนรักเก่าของคุณและมือที่สามแหละนะ ต่างคนก็ต่างมีอะนะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเหมือนหนุ่มโสดสาวโสด แต่ก็อาจจะมีการที่แบบเหมือนยังอยู่บ้านหลังเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เหมือนเขาสองคนพยายามที่จะมองไปที่อนาคตข้างหน้านะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้เวลานี้ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาพัวพัน มีมือที่สี่มือที่ห้าเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่เหมือนกับ มีการดูดูไปก่อนนะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันจบไปแล้ว มีปัญหากันแล้ว มีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันแล้ว แต่ก็ยังเหมือนกับพยายามที่จะยอมรับความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะยอมรับความรักที่มันเหมือนกับเป็น third party เป็นรักสามเศร้าอยู่นะคะ แล้วก็อดทนนะครองรักครองคู่กันไป หรือว่าเฝ้ามองเฝ้าส่องเฝ้าดูกันไปเผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะหันกลับมาอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับถูกนอกใจไปแล้วนะคะเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งนอกใจไปแล้วนะคะ มีความสัมพันธ์อื่นไปแล้ว แต่ก็ยังเฝ้ารอว่าจะให้ใครคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนนิสัยนะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะมีปัญหามือที่สี่มือที่ห้าเข้ามานะคะ ชีวิตรักไม่ได้มีความสุขเนาะ นี่คือวิบากกรรม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน